ครับขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคนรักพระเครื่องทุกท่านเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้นะครับพบกับผมนะครับกับช่องคนรักพระเครื่องนะครับอีกเช่นเช่นเคยนะครับวันนี้รอบเย็นนะครับเปิด อี พี ที่แปดร้อยเก้านะครับพี่ๆนะแปดร้อยเก้านะครับวันที่เก้ากันยายนนะครับวันนี้ก็มีพระชุดงานประกวดนะครับมาแบ่งปันนะครับประมาณสิบเอ็ดรายการนะครับใครสนใจรายการไหนนะครับ รีบทักรีบโทรรีบสอบถามเข้ามานะครับอย่างเป็นทางการได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้มีของดีที่เด็ดเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนะครับได้หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามาสามองค์นะครับเป็นพระหล่อนะครับโบราณนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะนะครับได้มาแบ่งปัน เอฟ ซี กันนะครับสิบกว่ารายการนะครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาช่องทางของเราได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านอย่ารอช้านะครับนี่เลยนะครับช่องที่ติดต่อเหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง สาม สี่นะครับหรือโทรเข้ามานะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สี่นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสมาชิกทุกท่านถึงหน้าบ้านเลยนะพี่ๆนะอ่ะเดี๋ยวก่อนไปชมรายการแรกนะครับพี่ๆนะนะครับก็วันนี้มีพระเครื่องเยอะแยะมากมายนะมาแบ่งปันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะฮะวันนี้ นี่เลยนะครับ นะครับจะเป็นเหรียญนะครับเนื้อทองแดงนะครับตรงนี้นะนะครับเนื้อทองแดงเห็นไหมเขียนว่าเนื้อทองแดงเลยนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญรุ่นแรกนะครับนะครับเนื้อทองแดงนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆนะนะครับองค์นี้ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อทองผสมนะครับแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะคะ นี่นะครับใครสนใจนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมให้ชมกันนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับเห็นไหมรอยแต่งตะไบนะครับ เอฟ ซี นะ นะครับหูจงหูเจาะเดิมมากนะครับพี่ๆนะนี่นะครับ นี่นะครับมาพร้อมบัตร นะครับแบบนี้เลยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขยับไฟนิดนึงแล้วกันไฟไม่ค่อยเห็นนี่ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี เห็นไหมครับ นะครับสวยเดิมๆนะครับ เอฟ ซี นะแบบนี้เลยนะใครสนใจ รีบโทรเข้ามานะครับรายการนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับพี่ๆนะองค์ที่หนึ่งนะครับใครสนใจนะนะเป็นทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับแบบนี้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับแบ่งปันกันไปนะครับเอาทุกรายการเอารายการละห้าร้อยบาทพอแล้วกันนะครับนี่ขอห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเจ้าสัวปู่บุญนะฮะ ถัดมากันเลยนะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานอันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับนี่นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับมีสามองค์ไล่เรียงกันเลยนะครับเห็นไหมครับจะเขียนว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานพิจิตรนะครับอันนี้มาพร้อมบัตรเลยนะออกโดยชมรมอนุรักษ์พระเครื่องไทยนะ เอฟ ซี นะนี่นะครับ พิมพ์ห้าชายของเรานะครับพี่ๆนะสวยมากนะครับ เอฟ ซี พี่ดูนะฮะ สวยเดิมเลยนะพิมพ์ขี้ตาเห็นไหมขี้ตาเห็นเด่นชัดเลยนะครับมีข้างประกบแบบนี้เลย ผมได้มาแบบบ้านๆเลยนะพี่ๆนะเป็นกำนันเก่าเก็บไว้ออกไปประกวดมานะครับ สังกตินี่ลึกคมเลยนะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับใครสนใจ นะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยนะตะเข็บข้างมีให้เห็นนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ตะเข็บข้างมีให้เห็นนะครับ นี่นะครับเดิมๆดีนะ เอฟ ซี นะเห็นไหมครับ นะครับสวยมากสวยมากใครสนใจนะครับพี่ๆนะนี่นะครับเก่าๆดีนะครับพี่ๆเนี่ยครับ นี่นะฮะเดิมๆเลย อ่าใครไวใครได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะองค์นี้ นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับนี่ก้นเป็นก้นหยอดนะธรรมชาตินี่ต่อไปตัดแต่งช่องนิดหนึ่งนะฮะ ตัดแต่งช่อนิดหนึ่งนะครับแบบนี้เลยใครสนใจนะครับรีบโทรเข้ามานะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับอ่าแบ่งปันกันไปมาพร้อมบัตรแบบนี้เลยนะออกโดยชมรมพระเครื่องอนุรักษ์ไทยนะฮะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับองค์ที่หนึ่งนะใครช้าหมดอดนะครับมีมาแค่สามรายการนะหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้หลวงพ่อเงินองค์ที่สองนะครับเป็นรูปหล่อด้วยทองผสมนะครับ เอฟ ซี นะนะครับนี่พิมพ์ที่ตาห้าใช้เหมือนกันนะบางคลานพิจิตรนะฮะวัดบางคลานนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ องค์นี้สวยเดิมๆเหมือนกันนะครับพิมพ์ขี้ตานะห้าใช้เหมือนกันเลยนะครับ นะอ้วนล่ำบึกเลยตรงนี้นะเห็นไหมครับ อ้วนล่ำบึกเลยนะครับนี่นะครับสังกตินะริ้วจีวรด้านหลังเห็นไหมเป็นสันลงไปเลยนะครับ นี่นะครับมีร่องรอยเม็ดดงเม็ดเดือดนะครับครบถ้วนนะครับนี่นะครับก้นนะเป็นก้นหยอดแบบนี้เลยนะสวยๆนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ นะครับประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับองค์ที่องค์ที่สองนะครับพี่นะมาพร้อมบัตรเหมือนกันนะชมรมพระเครื่องอนุรักษ์เมืองไทยเหมือนกันนะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่าใครสนใจนะครับมาพร้อมบัตรนะครับพี่ๆนะนานๆได้ทีนึงนะครับเจ้าของเดิมเขาอ่าประกวดที่ไหนมาไม่รู้เนี่ยนะออกบัตรที่ไหนมาไม่รู้เหมือนกัน นะฮะนี่นะครับรายการนี้นะครับนี่องค์ที่สามนะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ที่ตาห้าชายนะครับ เนื้อโลหะผสมวัดบางคลานพิจิตรเหมือนกันนะเป็นรูปหล่อประเภทรูปหล่อรูปปั๊มนะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับบ้านๆดีนะครับ นะครับบ้านๆดีนะครับพี่ๆนะ นะครับ นี่เดิมๆแบบนี้เลยนะใครสนใจนะ นี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับสวยมาก นะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับองค์นี้ นี่นะครับ สวยเดิมจัดนะครับคมชัดลึกเห็นไหมลึกๆลงไปเลย นะครับเก่าๆบ้านๆตะเข็บข้างมีนะครับเอาห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับพิมพ์กีตาเห็นไหมชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นะองค์นี้นี่นะครับก้นหยอด นะครับองค์ที่สามนะองค์ที่สามนะครับพี่ๆนะองค์ที่สามนะครับนี่วัดบางคลานพิมพ์ห้าชายชัดเจนนะพร้อมบัตรเลยนะครับอันนี้ชมรมพุทธศิลป์ไทยนะครับ ออกบัตรให้เข้ามานะครับเจ้าของเดิมนะ นะครับถัดมาถัดมากันเลยนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อจาดรุ่นแรกนะพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่วัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่นะครับนี่ออกว่าปีห้าแปดนะใบประกาศนียบัตรนะน่าจะเป็นของงานประกวดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนะครับนี่ นะครับนี่ นะครับแบบนี้เลยนะครับใครสนใจก็ลองดูแล้วกันนี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเนื้อหาสวยดีนะครับเนื้อหาสวยดีนะเห็นไหมครับ ผมให้ดูกันเลยนะครับงามๆนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมขยับนิดนึงแล้วกันนะไฟไม่ค่อยถึงนะนี่นะครับ สวยจัดนะครับด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อจาดนะแล้วก็สวัสดีผ่องสกุลเป็นผู้จัดทำนะนี่ ก้นยุบลงไปเลยไหมก้นช่อยุบลงไปเลยสวยงามตะไบแต่งชัดเจนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะ พี่ๆเพื่อนนะครับ เห็นไหมครับเนื้อหาเหลืองอมเขียว นะครับนี่ นะครับองค์นี้นะสวยมากใครสนใจ นี่นะครับองค์นี้กิ่งไม่ดังนะกิ่งขัดนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับ บ้านๆเลยนะ เอฟ ซี เห็นไหมครับอ่าแบบนี้เลยนะมาพร้อมบัตรแบบนี้พร้อมส่งนะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะใครไวใครได้พร้อมส่งได้เลยนะครับนี่ครับใครเหมายกหมดได้เลยนะขอห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพระไสยนะครับ นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพระไสยนะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพระไสยรุ่นแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยห้านะวัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับนี่นะครับ นี่หายากหายากนะครับด้านก้นจะเขียนว่าอะไรเนี่ยพระไสยนะเขียนว่าพระไสยนะครับ นี่กิ่งดัง นะครับ กิ่งดังชัดเจนนะองค์นี้นะสวยมากเป็น ชุบกระไหล่ทองหรือเปล่านะนะครับองค์นี้สวยมากนะเป็นหลวงพ่อพระไสยนะน่าใช้ดีนะสวยๆดีเห็นไหม เดิมๆบ้านๆดีองค์นี้ นะครับ เก่าๆดีเลยนะครับใครสนใจก็ลองดูแล้วกันนะครับเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะทุกรายการนะครับสวยมากนะครับนานๆได้มาสักครั้งหนึ่งนะก็แบ่งปันกันไปนะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับมาพร้อมบัตรแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะพร้อมปิดได้เลยนะนะครับอ่าถัดมามาชมเครื่องรางกันบ้างนี่เครื่องรางดอกนี้นะผมออกให้ดู นะผมใส่ซีลไว้นะกลัวมัน รักมันล่อนนะฮะ เอฟ ซี นะครับนี่เดิมๆเลยนะ นี่นะครับ เป็นตะกรุดนะครับมหามงคลโสรสมหาโสรสมงคลนะฮะหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อทองแดงนะนะครับวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะฮะ อันนี้ออกบัตรโดยชมรมพระเครื่องเมืองสยามเหมือนเดิมนะฮะนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับก็เป็นตะกรุดเก่านะฮะ ตะกรุดเก่านะของหลวงปู่เอี่ยมนะตะกรุดมหามงคลโสรสเลยมหาโสรสมงคลนี่เนี่ยนะฮะ เป็นทองแดงนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะสวยมากนะครับ เอฟ ซี องค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับองค์นี้นะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับใครสนใจลองดูแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับใครสนใจลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะมาแบบว่าเก่าๆบ้านๆนะครับเก่าๆบ้านๆนะครับ นี่นะครับเอาห้าร้อยบาทพร้อมส่งกันเลยนะครับใครสนใจนะเป็นตะกรุดเก่าโบราณนะครับ นี่ครับปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่ครับวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับอ่าถัดมากันเลยนะครับถัดมากันเลยนะครับถัดมากันเลยนะครับพี่ๆนะสวยๆทุกดอกนะต้องบอกกันเลยนะ สวยทุกดอกสวยทุกดอกนะถัดมาเป็นหลวงพ่อเต๋นะฮะนี่นะครับ นี่ตะกรุดนะสามห่วงนะตะกรุดสามห่วงหลวงพ่อเต๋วัดสามงามจังหวัดนครปฐมนี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยสามห่วงนะฮะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับนี่สามห่วงนะครับ นี่นะเป็นสามห่วงเลยนะครับ บานๆดีนะจ๊ะองค์นี้นะสวยมากนะตะเข้ขบฟันหรือเปล่า ไม่รู้เลยว่าเป็นตะเข้ขบฟันหรือเปล่า นะครับใครสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ นะครับแบบนี้เลย ใครไวใครได้ นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าแบ่งปันกันไปนะครับพี่นะเป็นหลวงพ่อเต๋นะครับวัดสามงาม นะครับแบบนี้เป็นสามห่วงนะครับพี่ๆผมให้ดูกันนะครับมาพร้อมบัตรนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับสวยมากสวยงามคมชัดนะฮะมีเป็นธรรมชาติเลย เห็นไหมครับ นี่นะครับแบบนี้เลย นะครับ อ่ะจัดไปแล้วกันใครสนใจ สามห่วงนะครับพี่ๆนะหลวงพ่อเต๋นะครับอ่าถัดมาเป็นภาคใต้นะภาคใต้นะครับ เป็นรูปหล่อพระสังฆจายหลวงพ่อดิษนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับปีพศการสร้างเนี่ยสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะวัดปากสะจังหวัดพัทลุงนะครับตรงนี้ติดรางวัลที่หนึ่งมานะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับ <coughs> เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปพระสังฆจายเลยนะครับ นะคนของภาคใต้ของพัทลุงเลยนะ เอฟ ซี นะตรงนี้นะครับนี่ก้นแบบนี้เลยนะครับ ผมให้ชมกันนะครับมาพร้อมบัตรนะครับ เห็นไหมครับสวยงาม นะสวยงามชัดเจนดีนะครับตรงนี้นะเห็นไหมครับเนื้อหาเก่า ธรรมชาตินี่นะครับแบบนี้เลย เห็นไหมครับน่ารักเลยนะเห็นไหมครับนี่แบบนี้เลยครับอ่าจัดไปแล้วกันนะพี่นะมาพร้อมบัตรนะครับมาพร้อมบัตร แบบนี้เลยนะหลวงพ่อดิษวัดปากสระนะครับ จังหวัดพัทลุงนะสร้างปีพศเนี่ยนะครับชัดเจนนะสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับ อ่าจัดไปแล้วกัน นะครับแบ่งปันกันไปนะองค์นี้นะเป็นหลวงพ่อดิษนะครับพระสังฆจายพ่อดิษนะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนกันนะครับถัดมานี่ก็ภาคใต้เหมือนกันนะพัทลุงเหมือนกันนะครับนี่นะครับเป็นรูปอ่าเป็นรูปหล่อห่มคลุมนะครับหลวงปู่หมุนนะฮะรุ่นแรกนะครับนี่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับวัดเขาแดงอ่าวัดเขาแดงตะวันออกนะจังหวัดพัทลุงนะฮะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเพิ่งเคยได้นะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อหมุนนะครับปีหนึ่งหกนะครับ เอฟ ซี นะองค์นี้ก็สวยมากนะครับสวยมาก น่าใช้นะเขียนตามบัตรเลยรุ่นแรก นะครับเขียนตามบัตรรุ่นแรกเลยนะใครคนภาคใต้หรือว่าใครคนพื้นที่อยากจะเก็บไว้สะสมเอาห้าร้อยบาทนะครับน่ารักนะครับนี่เป็นพระอมตะเถระเลยนะครับองค์นี้ นะครับรอยเก็บตะบงตะไบชัดเจนนะครับหลวงพ่อหมุนนะครับอ่าวัดอ่าวัดอะไรเนี่ยวัดเขาแดงตะวันออกนะ วัดเขาแดงตะวันออกนะครับองค์นี้นะนะครับจังหวัดพัทลุงนะเป็นพระเกจิขาสายสำนักเขาอ้อนะครับองค์นี้ นี่นะครับ สวยมากจัดไปแล้วกันใครสนใจนะครับรายการนี้แบ่งปันสมาชิกทุกท่านเลยนะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะมาพร้อมบัตรประกาศนียบัตรแบบนี้เกียรตินิยมนะครับเดิมๆนะครับ ถัดมา รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ รายการที่สิบเอ็ดเนาะมีกี่องค์กันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ามีสิบเอ็ดรายการวันนี้ อันนี้จะเป็นว่า พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะปีสองห้าศูนย์ห้าวัดช้างให้ปัตตานีนะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะ สวยมากนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับ เดิมๆเลยนะพี่ๆนะ หลังตะไบแบบนี้เลยนะครับ หนาๆนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ นี่ด้านข้างชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้นะเตารีดเลยนะครับนี่ เป็นเนื้อแดงนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อแดงนะครับ เอฟ ซี นะเป็นเนื้อแดงนะครับ ตรงนี้นะสวยมาก นะครับ มาพร้อมบัตรแบบนี้เลยนะ นะครับพี่ๆเพื่อนนะเห็นไหมครับ เดิมๆเลยนะเห็นไหมครับ บ้านๆเก่าๆใครสนใจนะบัวคมชัดมากเห็นไหมพี่ อ่ะแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายวันนี้นะครับพี่ๆนะใครสนใจก็รีบโทรรีบทักเข้ามานะครับวันนี้มีประมาณนี้สิบกว่ารายการนะครับแบ่งปันกันชมนะครับใครสนใจอยากจะได้เก็บไปสะสมนะครับรายการละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับก็เตรียมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางคนรักพระเครื่องนะครับสนใจติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สี่นะครับหรือโทรเข้ามาที่ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับเจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆเพื่อนทุกท่านถึงหน้าบ้านนะครับ เอฟ ซี เนาะนะครับวันนี้ต้องขอกลับลาไปก่อนสวัสดีครับ